วันนี้วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม คณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราช ร่วมกับ คณะสงฆ์จังหวัดสตูล และก็คณะของโยมมนตรีจากอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาได้นำอาหารแห้งพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภค มาแจกจ่ายยังประชาชนในเขตบ้านเนินอำเภอเชอำเภอเชียรใหญ่จังหวัดนครศรีธรรมราชผู้ที่ได้รับผลกระทบน้ำท่วม วันนี้ประมาณ สามถึงสี่ร้อย ชุดที่ทางคณะได้นำมาณสถานที่นี้คณะสงฆ์จังหวัดนครศรีธรรมราชขอบคุณ คณะสงฆ์จังหวัดสตูลขออนุโมทนาขอบคุณคณะของคุณโยมมนตรีจากหาดใหญ่จังหวัดสงขลาที่ มีความอนุเคราะห์ช่วยเหลือพี่น้องชาวจังหวัดนครศรีธรรมราชในคราวครั้งนี้บรรยากาศเป็นยังไงเดี๋ยวจะนำท่านผู้ชมไปรับชมกันว่าเป็นอย่างไรบ้าง
ก็ผม จากครอบครัวจากสงขลาแล้วก็ ท่าน พระอาจารย์วัดทุ่งนกแก้วจากจังหวัดสตูลนะครับก็ เห็นความเดือดร้อนของ ผู้ประสบภัยก็ได้รวมกัน จัด ของก็มี อาหารแห้งน้ำดื่มครับ มาช่วยผู้ประสบภัย ในเขตพื้นที่ แถวนี้ครับ ก็ โดยการผ่านทางท่าน พระอาจารย์วัดเขาปีดีครับ ท่านได้ให้ความกรุณา พามาถึงจุดนี้ให้ดูแลสุขภาพด้วยครับสู้ๆครับ ขอบคุณครับ
ครับก็ ขอเจริญพรญาติโยมทุกคนทุกท่าน อาตมาเป็นตัวแทนของคณะสงฆ์จังหวัดสตูล พร้อมด้วยคุณโยมมนตรีบ้านด่านแล้วพร้อมก็ครอบครัว ได้นำ ของแห้งข้าวสารอาหารปลากระป๋องต่างๆ มา มอบให้กับผู้ประสบอุทกภัยน้ำท่วมในครั้งนี้ ก็ได้ติดได้รับอนุเคราะห์จากท่าน สุวาที ได้นำคณะของจังหวัดสตูลแล้วก็ โยมมนตรีมามอบให้ขอให้ ชาวอำเภอเชียรใหญ่ จงสู้ในการ ประสบอุทกภัยในครั้งนี้ก็ได้นำของมามอบให้เพื่อประทัง ในชีวิตประจำวันก็เพียงเล็กๆน้อยๆก็ถือว่าเป็น ให้กำลังใจ